คิดที่เห็นโควิดตอนนี้นะครับโควิดเป็นยังไงบ้างครับพี่
อันไหนก็ครับ
คือว่ารถเยอะมากเลยครับพี่
แม่นครับรถติดนะครับหลายๆแม่นครับ
ใช่ครับ รถติดมากเลยใช่ไหมครับพี่ สถานการณ์โควิดตอนนี้นั้นมันทำให้พี่กลัวอะไรบ้างครับตอนนี้
กลัวโรค
แล้วถ้าเกิดการออกไปข้างนอกของพี่นี่มันเป็นยังไงบ้างครับ
ครับขนคิงลุกครับขนคิงลุกครับ
ขนคิงลุกใช่ไหมครับผม
คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคายไม่เหมาะสมกับผู้ที่เสพกัญชาและยาเสพติดเยาวชนเด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรชวนพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอามาดูด้วยแล้วอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปเข้าใจนะวัยรุ่นไป
กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมวันนี้พวกผมเช่นเคยครับผมซาโจ้ โอโบโจ้ครับวันนี้เราก็จะมาสัมภาษณ์นะครับเรื่องเกี่ยวกับโควิดนะครับแล้วก็จะมาสัมภาษณ์ที่ตลาดต้นตาลนะครับผมตอนนี้ก็สถานการณ์เป็นไงบ้างครับ
เดี๋ยวผมต้องสัมภาษณ์ไม่ใช่เหรอ
ชื่ออะไรครับผม
ชื่อโต้ครับผม
อ่าวันนี้ก็คือได้โตโต้มาเป็นผู้ช่วยของเรานะครับผมจะเป็นพิธีกรในการสัมภาษณ์นะครับผมจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวไปชมกันเลยครับผมไป
ครับผม
สวัสดีครับผมแจ็ค อยากจะโดนอยากโดนช้อนแกง
สวัสดีครับทุกคนนะครับผมวันนี้นะครับเราจะมาเล่นเกมกันนะครับผมไม่ใช่ว่าเล่นเกมเสียเดี๋ยวเราจะมาแกล้งคนดีกว่าเดี๋ยวเราจะมาประมาณว่าเราจะมาแกล้งคนก็คือว่าเราจะถามเขาเกี่ยวกับเรื่องสถานการณ์โควิดนะครับว่าเป็นยังไงเหตุการณ์เกิดยังไงเกิดขึ้นแต่ว่าเราจะไม่ให้เขาพูดทันทีนะเราจะไม่ให้เขาพูดเลยนะฮะเราไปดูกันดีว่าเขาจะเป็นยังไงกันนะฮะแต่ว่านะฮะผมใส่แมสอยู่นะครับผม <laughs> โอเคนะครับไม่ดราม่านะครับโอเคไปครับเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์กันเขาดีกว่านะครับ เหมือนเราจะเจอเหยื่อแล้วนะครับ เอ่อพี่ครับผมขออนุญาตนะครับพี่ ขออนุญาตสัมภาษณ์นะครับผมเกี่ยวกับสถานการณ์โควิดตอนนี้นะครับพี่เป็นยังไงบ้างครับสสถานการณ์โควิดตอนนี้นะครับพี่
ก็คือเห็นล่ะครับ
คิดที่เห็นโควิดตอนนี้นะครับโควิดเป็นยังไงบ้างครับพี่
อันไหนก็ครับ
คือว่ารถเยอะมากเลยครับพี่
แม่นครับรถติดนะครับหลายๆแม่นครับ
ใช่ครับ รถติดมากเลยใช่ไหมครับพี่ สถานการณ์โควิดตอนนี้นั้นมันทำให้พี่กลัวอะไรบ้างครับตอนนี้
กลัวโรค
แล้วถ้าเกิดการออกไปข้างนอกของพี่นี่มันเป็นยังไงบ้างครับ
ครับขนคิงลุกครับขนคิงลุกครับ
ขนคิงลุกใช่ไหมครับผมนะฮะ ขอบคุณมากเลยครับพี่ เอ่อพี่ครับผมเราขออนุญาตสอบถามเกี่ยวกับโควิดตอนนี้นะครับผมตอนนี้ออกมาข้างนอกนั้นสถานการณ์เป็นไงบ้างครับ
อยู่ยากนิด
แล้วถ้าเกิดออกมาข้างนอกคนเดียวนะครับพี่ตอนนี้มันรู้สึกยังไงบ้างครับตอนนี้ ที่บ้านเป็นห่วงไหมครับตอนนี้
เงาครับ ยังไม่ทันได้
ยังไม่ทันได้ตอบใช่ไหมครับผมไม่เป็นไรครับผมพี่ตั้งสติหายใจดีๆนะครับผมเราก็จะตั้งคำถามดีๆนะครับผมโอเคนะครับกล้องพร้อมนะครับผมสถานการณ์โควิดตอนนี้นั้นทำให้พี่รู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็ สบายไง
ถ้าหากเกิดโควิดครั้งนี้ต่อไปโควิดครั้งที่สามพี่มันจะทำให้พี่นั้นรู้สึกอย่างไรบ้างครับ
หนักกว่า
แล้วคิดว่าลุงตู่เขาจะแจกเงินอีกไหมครับ
เออไม่ครับ
ถ้าเกิดหากเหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นนะครับผม ขอบคุณมากเลยครับพี่
อ๋อครับผมเหมือนกันครับ
ขอบคุณมากครับพี่
ขอบคุณครับ
คือตอนนี้ มันไม่ใช่แค่การที่ว่าเราตื่นเต้นกับคนสัมภาษณ์นะคือเหงื่อแตกร้อนด้วย
เบื่อแล้วกะปิจิ้มมะม่วงเฮ้ยอยากนอนล่วงอยู่ใน ไอ ซี ยู ใครเก่าเข้ามาวัดกูดิใครเก่าเข้ามาวัดกูอยากหลับแบบไม่ตื่นว่ะเฮ้ยอยากหลับแบบไม่ตื่นว่ะเฮ้ยสำลีเข้ามาซับกู
ขออนุญาตสอบถามหน่อยนะครับผมสถานการณ์โควิดตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ สถานการณ์โควิดตอนนี้นะครับ
รุนแรงมากครับ
รุนแรงมากใช่ไหมครับผมไม่ทราบว่าชื่ออะไรครับสถานการณ์โควิดตอนนี้นะครับผมมันทำให้คุณกลัวอะไรบ้างนะครับผมตอนนี้
ไม่มี
ถ้าเกิดในการตอนนี้เกิดขึ้นนะครับมันจะทำให้คุณรู้สึกยังไงครับ
รู้สึกดี
รู้สึกว่ารถจะเยอะใช่ไหมฮะ
ใช่
แต่ว่าก่อนนี้ผมไปซื้อผัดกะเพรามานะครับผัดกะเพรานี่อร่อยมากเลยนะครับไม่ไม่มันไม่เกี่ยวโควิดโอเค อ่ารู้สึกว่าถ้าเกิดลุงตู่แจกเงินเนี่ยเราจะคิดยังไง
ก็รู้สึก
เรือดำน้ำคันละเท่าไหร่ครับ
แพงครับ
ไอ้เหี้ยกูเหนื่อยวะขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณมากครับอันนี้เป็นการสอบเป็นการสัมภาษณ์นะครับเป็นการแกล้งคนนะครับผมขอบคุณมากครับผม เป็นอะไรที่แบบหนักหน่วงมากเลยนะครับผมเราก็ต้องเดินต่อไปฮะเดินต่อไปฮะเดินต่อไปฮะ ไปข้างหน้าไปข้างหน้าข้างหน้า โอ้ไม่ทันนะครับผมเขาเดินไปเร็วมากๆเลยนะฮะเราหากันต่อไปอีก ไปเราไปต่อ ขออนุญาตนะครับผมขออนุญาตสอบถามเกี่ยวกับโควิดตอนนี้สถานการณ์โควิดตอนนี้เรารู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็ <chuckles> แย่อยู่นะคะ เพราะว่าขายของไม่ได้เลยค่ะ <chuckles> ไม่มีคนเดินเลยค่ะ ค่ะ <chuckles> <laughs> พอแล้วค่ะ
นะครับผมเราก็จะเดินกันไปเรื่อยๆนะครับผมคือตอนนี้รู้สึกเริ่มร้อนแล้ว เราจะไปเอาใครดีตอนนี้ เราจะไปเอาใครดี ทุกคนนั้นล้วนจะกลัวการที่เราไปสัมภาษณ์นิดหนึ่งนะฮะ เราต้องไปสัมภาษณ์คนที่ถูกเลือกเท่านั้นนะครับพี่ครับขออนุญาตสอบถามนะครับผมสถานการณ์โควิดตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับพี่ครับ โอเคไป ขออนุญาตสอบถามหน่อยนะครับผม ขออนุญาตสอบถามหน่อยนะครับว่า สถานการณ์โควิดตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
เป็นไงบ้างคะ
เรามีคู่รักกันเดี๋ยวไปดูทางนั้นนะครับเรามีคู่รักกันนะครับผม ตัวเองมานี่ก่อน โอ้วิ่งหนีโอ้ยตายเถอะไล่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  วิ่งวิ่งวิ่ง โอเคโอเค ขออนุญาตสอบถามนะครับผมว่าสถานการณ์โควิดตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ ครับผม แล้วทีนี้ถ้าเกิดการที่จะเดินไปทางต่างประเทศนั้นจะทำยังไงครับ เหาะเลยใช่ไหมครับ โอเคครับผม เป็นแล้วใช่ไหมฮะ กูเนี่ยเป็นบ้าแล้ว <laughs> ขออนุญาตสัมภาษณ์นะครับผมว่าสถานการณ์โควิดตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
รู้ ไม่ถามแม่ไม่รู้ ไม่รู้ ไม่รู้
ขอบคุณสำหรับคำตอบมากๆเลยนะครับผมขอบคุณครับ เอ่อขออนุญาตสอบถามนะครับผมว่าสถานการณ์เกี่ยวกับโควิดตอนนี้นั้นเป็นยังไงบ้างครับ
ช่วงนี้เหรอคะ ช่วงนี้ก็คือออกไปไหนก็ไม่สะดวกค่ะ นานๆคือจะแบบต้องให้แบบคนไม่เยอะค่อยได้ออกมาได้อะไรประมาณนี้ค่ะ <chuckles> มีแค่นี้นะคะจะถามอะไรไหมคะ <chuckles> อะไร <laughs> เล่นอะไรกัน ช่วยกูด้วย
โอเคครับขอบคุณสำหรับคำตอบนะครับวันนี้นะครับผมเราได้คำตอบที่ดีแล้วนะครับผมขอบคุณมากเลยนะครับผมพี่แจกไมค์เข้าหน่อยขอบคุณมากนะครับผมขอโทษด้วยนะครับผม <laughs> ไปต่อไปต่อ เอ่อผมขออนุญาตสอบถามหน่อยครับผมเกี่ยวกับสถานการณ์โควิดตอนนี้นะครับเป็นยังไงบ้างครับ
เป็นยังไงบ้างหมายถึง
ใช่ครับเป็นยังไงบ้างครับ
ก็เงียบ
ตลาดนี้เป็นยังไงบ้างครับ
เงียบค่ะเงียบลงเยอะ
เงียบมากใช่ไหมครับแล้วขายของเป็นไงบ้างครับคุณแม่
ก็เงียบลงอ๋ออะไรนี่เงียบลงสาม
เป็นไงบ้างครับคุณแม่
เงียบมากเลย
เงียบมากใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
ขายของเป็นไงบ้างครับ
เงียบเงียบครับทำไมนั่งลงขนาดนั้น
โอเคใช่ไหมคุณแม่
นั่งลงทำไมขนาดนั้น
โอเคนะครับผมขอบคุณมากครับผม เป็นการสัมภาษณ์ที่ได้การลดน้ำหนัก เราจะมาสอบถามพี่คนนี้ดูนะครับ พี่ครับผมขออนุญาตสอบถามนะครับผมว่าสถานการณ์โควิดตอนนี้พี่รู้สึกยังไงบ้างครับผม
รู้สึกเอ่อตื่นเต้นครับ ตื่นตัวอยู่ตลอดเวลาครับ ต้องมีสติ ครับ ประมาณนี้ โอเคครับ แล้วรู้สึกยังไงครับ ไปละผมไปก่อนแล้วกัน
ขอบคุณสำหรับคำตอบสำหรับพี่สุดหล่อมากๆเลยนะครับผม อ่าแล้วขอสอบถามเกี่ยวกับสถานการณ์โควิดตอนนี้นะครับผมเป็นยังไงบ้างครับพี่
เงียบ
แล้วสถานการณ์โควิดตอนนี้มันทำให้พี่รู้สึกยังไงบ้างครับ
แย่
แล้วถ้าเกิดกลับบ้านไปนี่คนที่บ้านจะต้องให้เรากักตัว สิบสี่ วันไหมครับ
กัก
แล้วที่บ้านพี่มีอยู่กี่คนครับ
สี่
แล้วพี่ชื่อว่าอะไรครับพี่ผมขออนุญาตสอบถามก่อนนะครับพี่มีชื่อว่าอะไรขออนุญาตสอบถามชื่อแล้วก็ที่อยู่ของพี่นะครับผม
เอ่อชื่อ
สถานการณ์โควิดตอนนี้ในขอนแก่นของเรานี้มันมีคนที่ติดเยอะกันมากเลยนะครับพี่ตอนนี้
เยอะมาก
คือว่าเยอะมากใช่ไหมครับพี่ตอนนี้มันทำให้พี่รู้สึกไงบ้างครับตอนนี้ แล้วสถานการณ์โควิดตอนนี้ที่มันเกิดขึ้นนี้มันทำให้การขายของอะไรที่อยู่ในตลาดนี้มันดีไหมครับ
ไม่ดี
แล้วถ้าเกิดลุงตู่นั้นให้เงินเราเพิ่มขึ้นเราจะรู้สึกยังไงบ้างครับ
โอ้สบายมาก
แล้วถ้าเกิดการที่ให้ลุงตู่ให้ <laughs> ขอบคุณมาก เหงื่อเหงื่อแตกเลย เหงื่อแตกเลย เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวขอเช็ดเหงื่อแป๊บนึงนะครับ คือมันร้อนอะ ขออนุญาตสอบถามนะครับผมสถานการณ์โควิดตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
โอ้ มันเป็นเรื่องปกติ เราจะต้องรู้จักดูแลตัวเอง ยังไงมันก็เป็นอยู่แล้วนะ สถานการณ์โควิดตอนนี้ก็ดูแต่ข่าวมันก็เพิ่มขึ้นประมาณ สองพัน กว่าใช่ไหม
เดี๋ยวคุณแม่รบกวนถือหน่อยครับคุณแม่สัมภาษณ์ต่อเลยต่อเลยนะครับ
ตอนนี้นะ แม่ว่านะสถานการณ์โควิดนี่
One hour later.
เดี๋ยวคุณแม่กลับบ้านไปเล่ากับผมปะไป
ไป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 
ไปคุณแม่กลับบ้านไปเล่ากับผมปะขอบคุณมากนะครับแม่ครับตากล้องรู้สึกไงบ้างครับตากล้อง
ผมก็รู้สึกดีนะครับ
ไอ้เหี้ยตากล้องก็ไม่ใช่ใครด้วยนะ ตากล้อง
สวัสดีครับผมโจผมเช่นเคยครับผมซาโจ้ โอโบโจ้ครับผมตอนนี้ก็ตอนนี้มาอยู่ที่ ที่ไหนไม่รู้ครับที่ไหนที่นี่ที่นี่ที่นี่ที่ไหนก็ไม่รู้ครับผมก็ ตอนนี้อยู่จังหวัดไหนนะครับคุณแม่ อ๋อครับผมตอนนี้ก็อยู่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับก็ เหนื่อยมากครับผม <laughs> สำหรับวันนี้ก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม subscribe ให้ช่องโอโบโจ้เลยครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม